ฟังแล้วยังงงเรื่อง PE
ครับ
อยากทราบว่า PE ที่ 37 เท่า แต่ราคาในตลาดแค่ 0.33 บาท
ครับ
แสดงว่าถ้าซื้อ 37 ปีคืนทุนหรือครับ หรือผมเข้าใจผิด หุ้นยูเลกา
เออ อ๋อโอเคครับคืออย่างนี้เบิร์ต <coughs> PE เนี่ยนะเบิร์ตนะ มันคืออัตราส่วนระหว่างราคาหุ้น หารด้วยกำไร นะหารด้วยกำไร ทีนี้ ถ้า PE 37 เท่านะครับแล้วมันแปลว่าไงมันแปลว่าซื้อไปแล้วเนี่ย37 ปีคืนทุนใช่ไหมคำตอบคือใช่ ใช่ถ้ามีถ้าด้วยถ้ากำไรไม่เปลี่ยนแปลง ถ้ากำไรไม่เปลี่ยนแปลงนะกำไรเท่าเดิมตลอดเนี่ยนะก็37
อืม
ปี37 ปีคืนทุนถูกต้องครับเบิร์ต
อือฮึ กำไรที่บริษัททำได้ต่อ1ปีเนี่ยเท่าเดิมไปตลอด
ใช่ครับ
อืม
ถูกต้อง แต่ถ้ากำไรเพิ่มขึ้น จำนวนปีก็จะลดลงใช่ไหมหรือ
อา
ถ้ากำไรลดลงจำนวนปีก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก หุ้นบางตัวเนี่ยก็ PE 100 เท่านะก็คือ100 ปีคืนทุน <laughs> ก็มี
เออ
ก็มีนะครับประมาณนี้ <coughs> ครับไม่เกี่ยวกับราคาหุ้นครับราคาหุ้นที่เราเห็นเนี่ย มันขึ้นหรือลงได้ unlimit บางคนบอกว่าเอ้ยจานไม่ limit นะถ้ามันลงถึง1สตางค์แล้วเนี่ยมันก็จบแล้วไม่จริง ไม่จริง <coughs> พี่เจอบ่อย ราคาหุ้นเหลือ1สตางค์1สตางค์นะ
อืม
ควบพา <coughs> ควบพา100
อืม
เท่าจาก1สตางค์กลายเป็น1บาท ลงต่อได้อีก ครับ
<chuckles> สุดยอด <chuckles>
ลงต่อได้อีกเคยเจอมาบ่อยครับนี่บ่อยหุ้นจริงๆในตลาดก็มีครับ
อืม
มีครับควบพามาแล้วก็ลงต่อได้อีกลงต่อได้อีกแบบ เหลือ1สตางค์อีกรอบนึงอะไรเงี้ย <coughs> 1สตางค์2 รอบอ่ะ
เออ โอ้โฮก็แปลว่าลงเป็น
ฮะ
100คูณ100เท่าอย่างเงี้ยเหรอ
ก็อาจจะมันจะเพิ่มจุดของเปอร์เซ็นต์นะเบิร์ตเป็น 99.999999 อย่างเงี้ย
<chuckles> เออๆ
อืม
แต่ดูจากคำถามน่าจะแบบมือใหม่มาก
ใหม่มากใช่ใช่ถูกต้อง
PE เนี่ย ต้องใจเย็นๆเลยนะครับ <chuckles> มันเป็นเรื่องที่แบบว่า
<laughs> จริง
มันต้องอาศัยการตกผลึกอะมันไม่ใช่แบบจำแล้วจบนะเออมันต้องอาศัยการแบบตกผลึกว่าอ๋อถ้า
ใช่ ใช่ใช่
PE มันเยอะเนี่ยมันอาจจะเกิดจากว่า จริงๆแล้ว กำไรมันร่วงหนักก็ได้นะ
อนาคต <coughs> ใช่กำไรร่วงหนักหรือ
แล้วราคาในเซ็ตเอ๊ยหรือ แล้วราคายังปรับ
ใช่หรือไม่ หรือกำไรจะเพิ่มขึ้นในอนาคตก็ได้นะ
อืม อ๋อเออๆกำไรเพิ่มขึ้นในอนาคตแล้วราคาไปก่อนแล้ว
เออ ใช่ก็ได้ เออราคาไปก่อนถูกต้องมันเกิดได้ขึ้นได้แหละได้หลายรูปแบบมากแต่เคสนี้คิดว่าเกิดขึ้นจากเคสแรก
อืม
ที่เบิร์ตบอก คือกำไรร่วงหนักอืม
อืม
ครับ
มีหุ้นชื่อนี้ด้วยเหรอเนี่ยยูเรกา
มีแล้วจะบอกว่าถ้าเกิดขึ้นแบบเคสแรกนะกำไรร่วงหนักแล้วอนาคตจะไม่ดีต่อนะราคา33สตางค์เนี่ยยังลงต่อได้อีกนะ
อืม
เออ <laughs> ระวังนะระวังนะมัน ระวังนะ อย่าง <coughs> ที่เบิร์ตบอกอะว่าต้องแบบ
อ่ะ ครับ
โอ้ต้องดูกันยาวๆอะต้องศึกษาหุ้นดีๆอะนะครับ